ผมนาจาก Carsideteam ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธ Geely Auto นะครับ ต้องบอกว่านี่คือการเปิดแบรนด์ในเมืองไทยอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ว่าการมาในคราวนี้เป็นการให้สิทธิ์การจำหน่ายกับทางธนบุรีนอยสเตอร์นะครับ ซึ่งก็เป็นเครือธุรกิจที่อยู่ในกลุ่มของธนบุรีพาณิชย์ที่หลายท่านก็คงจะคุ้นชื่อกันเป็นอย่างดีนะครับ ในวันนี้ Geely Auto ก็ได้มาทำตลาดในบ้านเรา ซึ่งยังไม่ได้มีความเกี่ยวข้องนะครับ เฉพาะในบ้านเรานะ เกี่ยวข้องกับ Zeekr กับ Riddara อันนั้นคือบริษัทแม่เขาลงมาทำตลาดด้วยตัวเอง แต่ว่าในฟากของ Geely Auto ตอนนี้เขาให้สิทธิ์ในเรื่องของการขายกับทางธนบุรีนอยสเตอร์นั่นเอง แล้วรุ่นโมเดลแรกที่เขานำมาเปิดตัวในบ้านเราและเปิดราคาไปแล้วนะครับ นั่นก็คือคันข้างๆผมนี้นี่คือ Geely EX5 ครับ ต้องบอกว่าเป็น BSUV กลุ่มพลังไฟฟ้า 100% นั่นเอง ซึ่งมี 2 รุ่นย่อยครับ นั่นก็คือตัว Max กับตัว Pro โดยที่ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ก็ถ้าใครจองในช่วงนี้เนี่ยเขามีโควต้าเพียง 1,084 คันแรก จะได้ราคาพิเศษส่วนลด 40,000 บาทนะครับ ก็จริงๆ ราคาเริ่มต้นของเขาเนี่ย เริ่มต้นก็อยู่ที่ 899,000 บาทนะครับ ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นก็คือตัว Pro แล้วก็ตัว Max เนี่ย 989,000 บาท แต่พอลด 40,000 ปุ๊บก็แน่นอน ตัวเริ่มต้นก็จะเหลือ 859,000 บาท แล้วก็ตัวท็อปเนี่ย 949,000 บาทนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็น SUV ที่ผมเชื่อว่าหลายคนให้ความสนใจ แล้วก็เท่าที่สังเกตมาในช่วงการจัดงานของ Motor Expo เนี่ย คนให้ความสนใจเยอะมากนะครับ ผมเองก็เดินผ่านบูธทุกครั้งเนี่ย ใช้คำว่าคนเปิดประตูดูกันแบบ ขวักไขว่อะถ้าว่ากันง่ายๆเนี่ยขนาดเราถ่ายทำคลิปในวันนี้เนี่ย ก็ยังมีคนเล่นฟีเจอร์ต่างๆ ให้ความสนใจอยู่ ซึ่งโอเคเราคงจะไม่ได้อยากรบกวนนะครับ เพราะว่าหลายๆ คนเองก็เดินทางมาไกลแล้วก็อยากจะเห็นรถคันจริง ในเรื่องของข้อมูลตัวรถเนี่ยถ้าเราสรุปโดยคร่าวๆนะครับ ตัวนี้จะมีขุมพลังแบบเดียวนั่นก็คือมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นแบบ single motor นะครับพละกำลังเนี่ย218 แรงม้าแรงบิด 320 นิวตันเมตร แล้วก็มีแบตเตอรี่นะครับขนาด 60.22 กิโลวัตต์ชั่วโมง ชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยวิ่งได้ไกลสูงสุด 495 กิโลเมตร มาตรฐาน NEDC อันนี้ในตัวเริ่มต้นก็คือตัว Pro ส่วนตัว Max เนี่ยจะ ลดหลั่นนิดหน่อยนะครับ 490 กิโลเมตรนั่นเอง แน่นอนว่าตัวรถเนี่ยการชาร์จไฟจะรองรับได้ทั้ง 2 แบบก็คือ AC เหมือนเดิมเลยนะครับ AC ไฟบ้าน 11 กิโลวัตต์ DC รองรับได้สูงสุด 100 กิโลวัตต์ แล้วก็มีตัว V2L ปล่อยไฟได้ 3.3 กิโลวัตต์นั่นเอง นี่คือสเปค แล้วก็เรื่องของงานวิศวกรรมนะครับเกี่ยวกับตัวนี้นะฮะสำหรับ Geely EX5 แล้วก็ตัวแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับถูกสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า GEA นะครับก็คือ Geely Electric Architecture นั่นเองก็เป็นแพลตฟอร์มที่เขาจะนำไป develop และสามารถไปใช้กับรถยนต์หลาย ๆ รูปแบบไม่ใช่เพียงแค่ SUV อย่างเดียว ก็สามารถเอาไปทำเป็นเก๋งก็ได้ หรือเป็นรถประเภทอื่นก็ได้ และตัวแพลตฟอร์มตัวนี้ก็ยังไป develop ต่อยอดไปใช้ในขุมพลังที่เป็น Hybrid และ Plug-in Hybrid ได้นะครับ ซึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลนี้ Geely เองก็ถ้าในต่างประเทศเนี่ยก็ใช้คำว่าชื่อชั้นในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงที่ดีเลยก็ว่าได้นะครับ เอาล่ะมาดูในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกกันนะต้องบอกว่ารูปลักษณ์ภายนอกของตัว Geely EX5 เนี่ยอาจจะไม่ได้ดูมีความสปอร์ตหรือหวือหวาเท่ากับ เจ้าอื่นๆ แต่ก็ต้องยอมรับว่าอาจจะ มีดีไซน์ที่ใช้คำว่ามองนานๆก็ไม่เบื่อนะครับ ถ้าดูจากตรงด้านหน้าเนี่ย เขาก็จะทึบๆอย่างนี้แหละ เป็นสไตล์ของรถยนต์ไฟฟ้าครับที่จะไม่ได้มีช่องรับอากาศแต่อย่างใดนะครับ จะมีแต่น้อยมากนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นพลาสติก ใช้คำว่าเป็นทึบๆ ตรงนี้เป็นทึบๆอยู่นะครับ ส่วนตัวไฟหน้าอันนี้เป็น LED นะครับ แล้วก็มี Daylight อยู่ในโคมในตัวนะครับ แล้วก็ตรง กล้อง อันนี้เขาก็มีให้กล้องรอบคันนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์เขาก็มีให้เช่นเดียวกัน นะ ส่วนถัดมาด้านข้างนะครับเขาก็จะมีล้อนะครับ ตัวล้อเนี่ยที่เขาใส่มาเนี่ย จะเป็น ล้อขนาด 18 นิ้วนะครับ ใส่ยาง 225/55 R18 นะครับ อันนี้ใส่ยางของ GT นั่นเอง ส่วนด้านข้างนะครับ จะเห็นได้ว่ากระจกคู่หน้ากับบานหลังจะต่างกัน ถ้าคู่หน้าเนี่ยมันจะเป็นกระจกใส แต่บานหลังเนี่ยจะเป็น privacy glass นะครับ ก็คือเพิ่มความเป็นส่วนตัวมากขึ้น และดีไซน์ด้านข้างถ้าเอาตรงๆนะ เป็นรถบ้านเลย แต่จริงๆแล้วนี่คือรถไฟฟ้า นะครับ แล้วก็มือจับประตูก็จะเป็นลักษณะแบบ เรียบเนียนไปกับตัว body เลย ถ้าเวลาเราล็อกรถนะครับ แต่เวลาเราเปิดเนี่ย มันก็จะง้างมาแบบนี้ เออ โอเค มามันก็จะดีในเรื่องของ aerodynamic นั่นเองนะครับ ส่วนด้านท้าย นะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นลักษณะคือเชื่อมซ้ายไปขวา อันนี้ใช้คำว่าเป็นพิมพ์นิยมไปละ รถไฟฟ้าสมัยใหม่นี่ต้องแบบไฟท้ายต้องเป็นลักษณะนี้เท่านั้น ถ้าไม่ใช่ลักษณะนี้ไม่ใช่ รถไฟฟ้ายุคปัจจุบันนะครับ แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนหลังด้วยนะ อันเนี้ยหลายค่ายอ่ะ จะตกม้าตาย บางคนบอกว่าเนี่ยฉันทำรถเพื่อดูในเรื่องของ aerodynamic มาแล้ว ไม่มีปัญหาหรอกเรื่องของ ลมที่มันเกิดวนอยู่ด้านหลัง แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าบ้านเราเนี่ยถนนเนี่ยดีมากๆนะครับ ฝนตกแต่ละทีเนี่ย ที่ปัดน้ำฝนต้องทำงานแน่นอน ดังนั้นเนี่ยการติดตั้งอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 มีสปอยเลอร์หลังติดมาให้ ตัวกระจกหลังเนี่ยนอกจากจะมีการติดตั้งที่ปัดน้ำฝนหลังแล้ว มีการติดตัวไล่ฝ้ามาด้วยเอออันนี้ครบครันดี นะครับ ใช้คำว่าครบครันเลยก็ว่าได้ นะครับ อ่ะแล้วก็ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ด้วยนะ ส่วน ฝาท้ายของเขาก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้า นะครับ ก็จะมีช่องเก็บของอยู่ โอ้ช่องเก็บของเขาก็ ปรับได้ 2 แบบนะ ก็คือเราดึง ขึ้นมา นี่แล้วเราก็วาง นี่ แล้วก็มีที่วางของนะครับเป็นที่แขวน พวกนี้เขาก็มีให้นะครับ โอ้โห ที่ผมขึ้นมาตะกี้ภาพมาตะกี้เนี่ย อันนี้คือเปิดมาปุ๊บมีที่เก็บของอันนี้จุได้35 กิโลกรัม นะครับ ก็วางรองเท้าวางอะไรได้นะครับ โอเค ปิดดูแบบไม่ได้ช้าเกินไปดู smooth ดีนะ แต่ทีนี้เนี่ยช่องชาร์จไฟของตัว Geely นะครับ EX5 เนี่ยมันก็จะอยู่ตรงแก้มด้านขวานะครับนี่ ตัวนี้เลย ก็แน่นอน AC ไฟบ้าน 11 กิโลวัตต์ DC 100 กิโลวัตต์นะครับแล้วก็ ต่อ V2L ได้นะก็คือหมายความว่าคุณต้องซื้อปลั๊กที่มันจะต่อและแปลงหัวอีกทีนึงเพื่อใช้งานอย่างเช่นคุณไปแคมป์คุณสามารถติดอุปกรณ์พวกเครื่องชงกาแฟอะไรต่างๆได้นะครับก็เพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้นนั่นเองอันนี้คือเราพามาดูในส่วนภายนอกนะเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันว่าเป็นอย่างไรครับอยู่ในภายในห้องโดยสารของ Geely EX5 นะครับต้องบอกว่า ในแง่ของงานดีไซน์เนี่ย ก็จะเป็นไปตามยุคสมัยของรถ EV นะครับที่จอจะเยอะนะครับแต่สำหรับ Geely ก็เยอะไหมก็เยอะนะครับแล้วก็เท่าที่เราสังเกตเนี่ย ปุ่มที่เป็น Hard Key อ่ะจะไม่มีเลยนะครับอาจจะมีแค่4ปุ่มที่อยู่ตรงหน้าผมนะครับเรื่องของแอร์หมดเลย นะครับ auto ระบบหมุนวนอากาศไล่ฝ้าแล้วก็เปิดปิดพัดลมแอร์นะครับแค่นั้นเลยแต่ที่เหลือก็คือจะอยู่ตรงจอ เราจะไล่อธิบายก่อนว่าฝั่งของคนขับเริ่มจากฝั่งคนขับก่อนฝั่งคนขับนะครับแน่นอนจะมีตัว Head Up Display นะครับติดตั้งมาให้อยู่แล้วแล้วก็จะมีจอมาตรวัดขนาด 10.2 นิ้วนะครับแสดงผลในเรื่องของระยะทางความเร็วนะครับโหมดการขับขี่ต่างๆนะครับถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของคันเกียร์นะครับแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนคันเกียร์จะอยู่ด้านขวามือนะครับส่วนที่ปัดน้ำฝนและไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านซ้ายนะครับดังนั้นเนี่ยลักษณะก็จะเหมือนกับรถยุโรปเลยนะครับส่วนพวงมาลัยปรับได้4ทิศทางนะครับยืดเข้ายืดออก อันนี้คือระยะที่ต่ำที่สุดแล้วนะแล้วผมก็กดเบาะต่ำที่สุดด้วยสูงขึ้น มันก็จะไอ้นี่นิดนึงผมว่าสรีระของรถแบรนด์นี้เนี่ยน่าจะเป็นลักษณะที่ว่าคนตัวสูงน่าจะชอบนะครับแล้วก็น่าจะใช้งานกันเยอะนะครับ ประมาณนี้นี่คือมุมที่ผมรู้สึกโอเคเบาะนั่งนะครับตัวนี้ปรับไฟฟ้า6ทิศทางนะครับแล้วมีระบบนวดด้วยซึ่งอันนี้จะสงวนไว้ในตัว Max นะครับแล้วก็ในตัว Max เนี่ยตัวท็อปเนี่ยจะมีสิ่งหนึ่งนั่นก็คือตัว Panoramic Sunroof นะครับ ผมเปิด เต็ม อันนี้คือมันเปิดพร้อมกับบานกระจกได้ด้วยนะและจริงๆเราสามารถสั่งเปิดกับ Sunshade ได้ก็คือตัวม่านกั้น นะครับจริงๆเราสามารถสั่งเราปิดแค่ตัวกระจกก็พอนะครับ แล้วก็ Sunshade ก็เปิดให้เต็มก็ทำได้ นะครับ นี่ผมเปิดแค่กระจกพอแล้วก็ เปิดแค่กระจก เปิดแค่ตัวสันเฉดแล้วก็ปิดแค่กระจกก็ทำได้ แต่ว่าสั่งงานเนี่ยต้องสั่งผ่านจอนะ ซึ่งจอกลางของ Geely EX5 ตัวนี้นะครับ 15.4 นิ้ว ก็ถือว่าไซส์ใหญ่มากนะครับ การใช้งานแน่นอนครับ หน้าตาก็ใช้คำว่า ไม่ได้แบบหวือหวามาก แต่ว่าการใช้งานหรืออะไรต่างๆ ก็ถามว่าใช้งานง่ายไหมผมว่าใช้งานง่ายนะ กล้องรอบคัน มีเป็น 3 มิติ และ 3 มิติเราสามารถตั้งค่าได้นะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบโปร่งๆนะ ก็สามารถดูได้ดูมุมต่างๆได้ เอ้ยก็โอเคนะ ทัชสกรีนเนี่ย ติดนิ้วใช้ได้เลยนะครับ ทีนี้ในแง่ของฟีเจอร์ฟังก์ชันเนี่ยเขาบอกว่า Apple CarPlay เนี่ยอาจจะต้องรอสักนิดนึง แต่ว่าโดยตัวซอฟต์แวร์ของเขาเป็น Over the Air อยู่แล้วก็จริงๆ ถ้าใครซื้อล็อตแรกหรือจองล็อตแรกอันนี้ต้องรอหน่อยนะครับ มันจะมี Carbit Link นะครับ ซึ่ง Carbit Link นี่ก็คือเอาไว้ใช้สำหรับตัว Android โดยเฉพาะนะครับ แต่ว่าในระหว่างนี้สามารถล็อกอินตัว Spotify นะครับ ก็คือคุณถ้าคุณมี Account นะ คุณสามารถล็อกอินแล้วก็ใช้ได้เลย หมายความว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องรอ Apple CarPlay เสียบสาย คุณล็อกอินก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ส่วน ถัดลงมานะครับในเรื่องของจอเนี่ยคือตัว Air ก็ถือว่า โอเคนะ นี่คือความโอเคอย่างหนึ่งคือรถยนต์ไฟฟ้าในหลาย ๆ รุ่นเนี่ย เวลาปรับทิศทางแอร์ส่วนใหญ่ต้องไปที่จอ แต่อันเนี้ยความ manual มันยังมีอยู่คือ นี่ เราสามารถปรับ manual ได้ เอาจริง ๆ งานประกอบก็ถือว่าใช้ได้นะ วัสดุอะไรต่างๆ ผมว่าโอเคอ่ะ มีคนถามว่าถ้าเทียบกับ Corolla Cross เป็นยังไง ผมว่าจริง ๆ แล้ววัสดุพอ ๆ กันนะ แต่ถ้าในแง่ของ texture หรือผิวสัมผัส อันนี้ก็ต้องยอมรับว่า Geely EX5 อ่ะ เออ ถือว่าทำได้โอเคเลยนะครับ แต่มันอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแพรวๆ นุ่มนวล เนียนมือขนาดนั้น แต่ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ แต่แน่นอนตรงกลางเนี่ยเดี๋ยวหลายคนจะเข้าใจผิดว่า เอ้ย อันนี้คือคันเกียร์หรือเปล่า จริง ๆ แล้วนี่คือตัว ปรับระดับเสียงนะ เพราะคันเกียร์มันอยู่ตรงคอพวงมาลัยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ต้องระลึกไว้นะว่าไอเนี่ยไม่ใช่คันเกียร์นะ คันเกียร์อยู่ตรงคอพวงมาลัย เหยียบเบรกคุณกดไปเปาะ ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่วางแก้วน้ำนะครับ วางขวดน้ำได้ 2 ขวดนะครับ Wireless Charge อยู่ตรงกลางนี้นะครับ ก็ได้ 1 ข้างนะ ไม่ได้เป็น 2 ข้างแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็มี ตัวที่เป็นช่องเก็บของตรงกลางนะครับเขาก็มีให้เหมือนกัน ตัวเบาะฝั่งผู้โดยสาร เดี๋ยวนะ ผมขอคลำๆหน่อยปรับไฟฟ้าเหมือนกัน แล้วก็มีระบบนวดมาให้ด้วย ก็ตั้งค่าได้ โอ้โห พอกดตั้งค่านี่คือ เยอะมากคุณผู้ชม ในเรื่องตัวรถนี่คือมีเยอะมาก Head Up Display ก็ดูเรื่องว่า เซตตั้งค่าก็คือเราตั้งค่าโดยใช้ตรงพวงมาลัยนะครับ ในการเซตตั้งค่า ซึ่งตอนนี้ผมไม่เห็น Head Up Display เลย อยู่ตรงไหน เพราะว่าปกติแล้ว display เขาจะมีให้เห็นนะครับ แต่ไม่เป็นไร มีในส่วนของ Cozy Seat เรื่องของเบาะนะครับ สามารถปรับได้ โอ้ อันนี้ความแจ๋วของมันก็คือเราสามารถเซตนี่ อยากให้ตากล้องถอยดูนะ เบาะผู้โดยสารแถวหน้าคือมันมีตัวรองน่องด้วยนะ แต่ว่าตัวรองน่องเนี่ย ใช้คำว่ามันไม่ได้เป็นแบบแยก เขาเรียกว่าไงดี มันเป็นดีไซน์ที่แบบ เอ้ย ใช้ได้เลย เนี่ย แล้วเราสามารถปรับได้ คือเอาง่ายๆ ถ้าเกิดใครเป็นคนขี้แกล้งนี่ก็คือ <laughs> เล่นได้เลยนะเนี่ย เอาจริง 1 2 3 4แล้วก็มี 5 6 ไอ้นี่น่าจะมี 8 เยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าคนขับมาไม่มีตัวรองน่อง อันนี้เสียดาย เสียดายจริงๆ แล้วก็ไฟตัวนี้เนี่ย ถ้า Interior Light นี่ คุณดู Ambient Light Ambient Light นี่เขาบอกว่าสามารถปรับเฉดสีได้ถึง 256 เฉดสี ซึ่งเปลี่ยนได้แบบแล้วแต่เลย คุณจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ได้เป็นสีน้ำเงินก็ได้ Driving Style ก็คือถ้าเราเปลี่ยนโหมดการขับขี่ มันก็จะเปลี่ยนสีไปตามนั้นด้วย By Color ก็เรื่องของคู่สีอยากได้เป็นคู่สีแบบไหนอะไรยังไงแล้วแต่ Dynamic เป็น Dynamic แล้วกัน แล้วก็ Synchronize Light Synchronize ก็น่าจะ เวลาที่เราจะทำอะไรก็ตามอย่างเช่น มีโทรศัพท์เข้าเปลี่ยนในเรื่องของเพลงนะครับ หรือแม้กระทั่งเรื่องของแอร์มันก็จะมีไฟ Ambient Light ที่คอยเล่นตลอดเวลานะครับ Assistant Driving ก็คือ ADAS นั่นเองนะครับ ใน ADAS เนี่ยจะมีเพียงแค่ตัว Max เท่านั้นนะครับ ตัว Pro จะไม่มีนะ และตัว Pro เนี่ย Panoramic Sunroof ก็ไม่ได้ เบาะไฟฟ้าที่มีระบบนวดก็ไม่ได้ด้วยนะอันนี้คือข้อที่จะแตกต่างกันนะครับ ผมมานั่งนับเนี่ยถ้ารวม ADAS แล้วก็ประมาณสัก 27 นะครับ ADAS ของเขามีอะไรบ้าง Adaptive Cruise Control มีมาให้นะครับ Lane Keep Assist มีมาให้ เตือนกันชน ด้านหน้านะครับ พร้อมช่วยเบรกก็มีมาให้ มีเตือนกันชนด้านหลัง ก็มีมาให้นะครับ Lane Cross Traffic ก็มีมาให้ เตือนขนาดเปิดประตูออกจากรถก็มีมาให้นะครับ อันนี้ก็setting ได้นะครับ Lane Keep ก็มี ประคองรถให้อยู่ในเลน เตือนออกนอกเลนนะครับ แล้วก็มีดึงพวงมาลัยกลับเพราะมันก็เป็นไฟฟ้าอยู่แล้ว มีเตือนในเรื่องของการใช้ความเร็ว ซึ่งอันนี้ก็มีมาให้นะครับ โอ้ ระบบเยอะมาก Voice อันนี้ก็เป็นตัวระบบคำสั่งเสียง ซึ่งอันนี้ก็มีมาให้เหมือนกันนะครับ อันนี้หน้าจอ เซตค่าได้นะครับ แต่ว่าเท่าที่เราสังเกตเนี่ยเดี๋ยวเราลองหาดูว่าภาษาไทยมีไหม แต่คิดว่าไม่มีนะ หรือว่ามีแต่ผมเชื่อว่ามันยังไงมันต้องมีอยู่แล้วล่ะรถแนวนี้ แต่เอาเป็นว่าในแง่ของฟังก์ชันอะเอาจริงๆผมลองจิ้มดูอะเอ้ยโอเคนะ โอ้โห เซตในเรื่องของเสียง ก็ทำได้ นะครับเขามีให้ลองนะ เพราะว่ารถทุกคันที่เขาเอามาจัดแสดงเนี่ยมีการเสียบ แล้วก็เปิดเพลงนะครับซึ่งเป็นเพลงแบบดังๆแต่ว่าเราเปิดไม่ได้เพราะว่าติดลิขสิทธิ์นั่นเอง เดี๋ยวโดนเดี๋ยวซวยนะครับ ไฟอ่านแผนที่ตรงกลางมีมาให้นะครับแล้วก็ มี ไฟแต่งหน้าฝั่งของผู้ขับขี่แล้วก็กระจกเนี่ยเขาก็มีมาให้เหมือนกันฝั่งผู้โดยสารเขาก็มีมาให้เหมือนกันนี่ มีมาให้เหมือนกัน นะ เบาะเอาจริงๆแล้วเนี่ยเอาความรู้สึกผมนะ ผมใช้ 2XL อ่ะเป็นไง คือมันนั่งสบายไหมผมว่าโอเคนะ แล้วไอ้ระบบนวดเนี่ยมันก็นวดดีด้วยนะครับ ในเรื่องการรับ body ผมอ่ะเอาแค่ตัวผมนะผมว่าโอเคแต่ว่ามันก็จะมีความ เอาจริงๆแอบมีความ อัดๆหน่อยนะครับแคบๆหน่อยแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าแคบแบบขนาดนั้นน่ะ ซึ่งก็โอเคแล้วในลักษณะของการเซตตำแหน่งเนี่ยเบาะนั่งผู้ขับขี่นะครับก็คือตรงส่วนพวงมาลัยเนี่ยมันจะไปทางซ้ายคือหมายความว่ามันไปทางเซตนะมันไม่ได้แบบว่าพวงมาลัยไปทางขวานิดนึงเบาะไปทางซ้ายนิดนึงมันไม่ ทางเซตตรงนะเขาเซตตรงแต่ว่าลักษณะมันจะชิดไปทางซ้ายนิดนึงนั่นเองนะครับอ่ะนี่คือส่วนของแถวหน้านะครับเดี๋ยวเราไปดูแถวหลังกันต่อว่าเป็นอย่างไรครับ เรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับสำหรับ Geely EX5 นะครับก็โอ้โห ผมใช้คำว่าเบาะหลังนี่นั่งสบายเลยนะ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยเดี๋ยวผมลองปรับดูว่ามันสามารถปรับ2ระดับได้หรือเปล่า เฮ้ยปรับได้2ระดับ ปรับได้2ระดับอ่ะอันนี้คือระดับแรกนะ นั่งสบาย เพราะว่าพนักพิงหลังเนี่ยมันเอน คือโดย setting ปกติมันเอนอยู่แล้วแล้วพอปรับแบบที่2เนี่ยก็เอนหลังมากขึ้น เลยลักษณะแบบเนี้ยคล้าย Corolla Cross เลยเอาจริงๆ แต่ Corolla Cross เนี่ยถ้าปรับระดับ อันที่2เนี่ย จะได้มากกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ว่าเอาตรงๆแล้วอ่ะโดยท่าปกติของ Geely EX5 คือมันก็เอนหลังประมาณหนึ่งละแล้วพอเอนอีก step หนึ่งมันก็เอนแบบสบายขึ้น ถือว่าโอเคนะครับนั่งสบายเลยแล้วก็ตัวเบาะรองนั่งเนี่ยนุ่ม นะครับ support ในส่วนของต้นขาได้ดีนะครับ แผ่นหลังก็รับได้โอเคนะแล้วก็มีที่พักแขนตรงกลางมีที่วางแก้วน้ำ2จุดตรงกลางนะครับเบาะหลัง เขาจะมีช่องแอร์มาให้แล้วก็มี USB Type C กับ Type A อยู่ด้านหลัง นะครับเขาก็มีมาให้เหมือนกัน จริงๆผมลืมเล่าไปว่าตรงใต้คอนโซลนะครับ ที่มีทั้งตัว wireless อะไรเนี่ยเขาก็จะมี USB เหมือนกันนะครับก็มีมาให้ด้วยนะแล้วก็เบาะเนี่ยก็พับได้เป็นแบบ 60-40 นี่ โอ้พับราบด้วยเว้ย กลายเป็น เรียกว่าเป็น ของพื้นฐานไปละนะครับ หลาย ๆ รุ่นที่ทำ BEV และเป็น SUV เนี่ยเขาก็ทำเบาะหลังซึ่งสามารถพับได้นะครับ แล้วก็ทำให้ราบด้วย ซึ่งเอาจริง ๆ ตอนนี้เริ่มมาแข่งในส่วนของความอเนกประสงค์มากขึ้นนั่นเอง แต่ถามว่าโดยความรู้สึกแรกเอาจริง ๆ แล้วถือว่าเฮ้ยดีนะ นี่คือการพาชมรอบคัน Geely EX5 นะครับ ต้องบอกว่านี่คือ SUV คันแรกของ Geely Auto ที่มาทำตลาดในประเทศไทย บอกแบบนี้ว่าช่วงจัดงาน Motor Expo คนให้ความสนใจเยอะมากนะครับ จะสังเกตได้ว่าช่วงที่เราถ่ายคลิปเนี่ยลูกค้าจะเข้ามาสัมผัสมาลองเล่นกันเยอะมากนะครับ เราก็ต้องอาจจะต้องมีเว้นช่วงในการถ่ายทำบ้างนะครับ แต่ก็ถือว่า น่าจะเรียกได้ว่าลูกค้าชาวไทยให้การตอบรับเป็นอย่างดีเลย ข้อมูลที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือ ณ ตอนนี้เนี่ยทาง Geely Auto นะครับ โดยทางธนบุรีนอยสเตอร์เนี่ยเขาก็มีแผนที่จะเปิดผู้แทนจำหน่ายในกลุ่มแรกเนี่ย
ขอต้อนรับทุกท่านสู่ Geely Space
ราวๆ 17 แห่ง นะครับ แล้วก็
พื้นที่ที่คุณจะได้ปลดล็อกและสัมผัสประสบการณ์ใหม่
รถจะเริ่มส่งมอบในเดือนกุมภาพันธ์นะครับเห็นว่าก็ประมาณสักต้นเดือนโดยประมาณนี้
กับรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ Geely ที่มาพร้อมกับนวัตกรรมเทคโนโลยีระดับโลก
ใครที่อยากจะมาดูคันจริงในวันที่เราปล่อยคลิปนี้
ภายใต้การดูแลของกลุ่มธนบุรี
น่าจะเป็นช่วงที่ยังมีงาน Motor Expo อยู่ก็อยากให้ทุกท่านมาชมคันจริงนะครับ
ผู้แทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ Geely ในประเทศไทย
แต่ถ้าพลาดหลังจากนี้คุณอาจจะต้องรอราวๆ 1-2 เดือนนะครับ
Geely EX5 รถยนต์ไฟฟ้าอเนกประสงค์อัจฉริยะรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Geely
ก็ ถ้าใครอาจจะอยู่ต่างจังหวัดก็อดใจรอ แล้วก็ดูคลิปนี้แล้วก็คลิปจากพี่ๆสื่อท่านอื่นๆ
ที่เปิดตัวครั้งแรกในโลกด้วยพวงมาลัยขวาที่ประเทศไทย
ไว้เป็นข้อมูล เพิ่มเติมได้ว่ารถไฟฟ้าคันนี้มีความน่าสนใจอย่างไร
Geely EX5 มาพร้อมกับ Architecture
นะครับส่วนในเรื่องของการลองขับเดี๋ยวเรารอทางธนบุรีนอยสเตอร์เนี่ยเชิญชวน
ล่าสุด Cell to Body Integration Technology
หรือมีรถให้ทดสอบ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าการใช้งานของรถคันนี้เป็นอย่างไร
สุดยอดเทคโนโลยีการติดตั้งแบตเตอรี่เข้ากับโครงสร้างรถยนต์
แต่บอกเลยว่ากลุ่มรถที่เป็น segment ในราคา 800,000 ถึง 900,000 เนี่ย
ข้างรถแบตเตอรี่เทคโนโลยีแบตเตอรี่ LFP รุ่นล่าสุด
ตัวเลือกเยอะมาก
ในขนาดเล็กแต่แข็งแกร่งทนทานเหนือระดับ
นะครับ บางเจ้าก็แบตใหญ่ขึ้นบางเจ้าก็ใช้คำว่า
Inlet in One Intelligent Electric Drive
ถ้าในการ ขนของหรือความอเนกประสงค์เนี่ยใช้คำว่าโอ้โหล้ำมากๆก็อยู่ที่การใช้งานแล้วก็รูปแบบต่างๆ
ระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะ ที่รวมเทคโนโลยีการขับขี่ไว้ในหนึ่งเดียว ADAS Level 2 ระบบความปลอดภัยขั้นสูงที่มอบความมั่นใจในทุกการขับขี่
ถ้าเกิดคุณไปดูรถคันนี้มาแล้ว แล้วคุณรู้สึกว่าคันนี้มันตอบโจทย์นะก็ ลอง ไปพิจารณากันดูได้นะครับ
Flyme Auto Propulsion System
หรือถ้าเกิดมีตัวเลือกอื่นๆ ก็ลองไปนั่งดูก่อนก็ได้ว่าเอ้ย
รองรับการเชื่อมต่อและสั่งการด้วยเสียงพร้อมเทคโนโลยี Entertainment ประสิทธิภาพ
รถคันนี้เหมาะกับการใช้งานคุณมากแค่ไหนนะครับ นี่คือทั้งหมดของ Carsideteam คลิปครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพวกเราด้วยนะครับ
Geely EX5 พร้อมแล้วที่จะส่งมอบสมรรถนะการขับขี่ที่ยอดเยี่ยม
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ